สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม crazykorn นะครับ อยู่กับเกมมือถือเกมหนึ่งนะครับ อันนี้บอกตรงว่าไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมือนไปโหลดมาไว้พักแล้ว ก็ไม่จำไม่รู้โหลดมาจากเกมอะไรนะครับผม ไปดูกันครับผมว่ามันเล่นอะไรยังไงถ้าใครรู้ชื่อเกมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันได้นะครับผม ส่งลิงก์มา ให้คนอื่นเขา ไปเล่นกันต่อก็ได้นะครับผม ไปดูกันด้านในเป็นยังไงนะจ๊ะ
うん。面白そうな場所じゃのう。
เฮ้ย MR เลยว่ะเขาแจกนะ โอเค นะครับ <coughs> ใช้ได้นะ <laughs> นะครับไม่รู้ชื่อเกมซะอย่างนั้นโอเคตัวเกมคร่าวๆก็คือจะเป็นการ จัดทีมต่อสู้นั่นแหละแล้วก็ใช้ มันจะมีการ์ดในการ <coughs> ออก action นะครับ มาที่ตรงนี้ก็จะเป็น พวก ดงดันนะเดี๋ยวเราลองดูกัน นะครับการจัดทีมก็กดตรงนี้ได้เลย ใช่ไหมวะ นี่จัดทีมแบบนี้ กดนี่แหละ ปุ่มเนี้ยมันก็จะจัดทีมที่ดีที่สุดมาให้นะครับง่ายๆส่วนด้านล่างมันจะเป็นคล้ายๆการ์ด action นะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับตัวละครมีแค่นี้ ตามตำแหน่ง อะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่เราจัดทีมที่ดีที่สุดดีกว่า นะครับ โอเคไปดูกันว่ามัน ประมาณไหนนะฮะ <coughs>
私の曲、聴きたいもの。
โอเค นี่เห็นไหมมันก็จะมีการ์ด ตัวเกมมี auto ให้นะครับแต่ว่าลองเล่นเองก่อนกดปุ๊บนี่มีโจมตีอ กดปุ๊บ chain ที่2จะมีตัวนี้ มี chain 3ไหม นี้ปั๊บเหรอ อ๋อต้องดูค่าด้านล่าง นะครับมันจะมีคล้ายๆตัวเพชรเนี่ย แล้วก็จะมีค่าไล่ของการ์ดนะครับผมแต่ละใบ นะครับถ้าเราใช้อะไรไม่ได้แล้วหรือไม่ใช้ก็กดลง อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใช้ก็คือเลื่อนขึ้น นะครับง่ายๆ <coughs> แล้วก็มากดตรงนี้ ไปดู action กันไป นี่เป็นไง มันฮิวใช่ไหมเนี่ย กูจะฮิวทำไมวะเนี่ย อือหือไง แอนิเมชันอลังการ หวดเขาให้ ฟาดเขาให้อีกทีหนึ่ง เธอศัตรูนะ โอ้โห มันโจมตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย จะรอดไหมวะเนี่ย <coughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ เล่นไปก่อน นี่ let's go
このわらわに挑むつもり。
นี่เป็นไงล่ะ โอเค เพิ่มบัฟป้องกันนะ <coughs> โจมตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย บ้าบอจริงเชียว <coughs> โจมตีตัวนี้ไป ปึ๊บ ไปฮะ นี่ไง เป็นบัฟป้องกันนะ เอ้ย ป้องกันมึงเหรอเนี่ย จะตายแล้ว เอ้ย โอ้ กดผิดต้องกดตรงนี้ นี่ มันบวกไอ้นี่ ได้การหนึ่งเหรอ ไป
私でよければ
<coughs>
ね。
ฮิวใช่ไหม เออ เอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ม้อยแล้ว โดน double attack ซะอย่างนั้น <coughs> เอามึงก่อนเลย น่าจะลดป้องกันใช่ไหม มา ไปใช้มันหมด go นี่ลดต้องการฟาดมัน ไม่ตายหรอวะ เอ้ย <coughs> ตัวละครเราน่าจะสูสีกับด่านนี้นะ เพราะว่า เฮ้ย มันฮิวอีกแล้วอะไรวะ เฮ้ย ท่าภาษานะ หรือยังไง งง อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับผม หวดก่อน ถัดไป
終わり。さあ、そして咲き誇れ。春が来る。お主、このわらわに挑む。
<coughs> ไอตัวโจมตีมันไม่ค่อยออกนะ มันออกแต่ บัฟ นั่นแหละ อย่าเพิ่งฮิวนะไอตูด เฮ้ย มันอ๋อ มันดูดเลือดเหรอคนเนี้ย จะสู้ไงวะเนี่ย ผมลองดูเผื่อคอมมันจะดูดีกว่าเรา เราปล่อยเลยครับ เผื่อคอมมันจะเลือกอะไรที่ดีกว่านะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าการ์ดอะไรความสามารถอะไร บวกแท็กนะ นี่ฮิลรีเจน เอ้ย โจมตีเป็นพันเลยทีเดียว ตอนนี้ เออว่ะ ไม่เข้าใจให้คอมมันเล่นมันจะดูดีกว่าเราเยอะเลย นะครับ เราฟันทีละ 200-300 เจอคอมมันกดใช้ฟันทีเป็นพันเลยนะ <coughs> เอาดี เอาดี <coughs> ปาดเข้าให้เรียบร้อยครับผม เปิดออโต้น่าจะดีกว่านะครับทุกท่าน <laughs> นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ การเล่นนะ <coughs> artwork สวยนะ เกมนี้ อ้าว ลุยอีกรอบอันเนี้ยออกดีกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ การเล่นนะ ผมก็เล่นไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผม อันนี้ครับผม คืออะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง <coughs> ชัวร์ๆนะครับ ว่ามันมี 2-4 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นพวกดันเจียนยังไม่เปิดนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มจากด้านล่างเลยแล้วกันนะครับผม เป็นรูปการ์ดตรงนี้นะครับผม น่าจะเป็นกาชาป่ะ อ๋อไม่ใช่แฮะ ตรงนี้เป็นการ์ดซึ่ง <coughs> อัปเกรดได้นะครับ นี่ มันจะได้แรงใช่ไหม อันนี้มีอัพดาวด้วยนะครับ อัพพวกนี้ก่อน อัพโจมตีก่อน โอเค ฮิวไหนว่าลืมละ <coughs> ใช่ป่ะเนี่ย โอเคครับของอัปเกรดหมดนะครับนะตรงนี้เป็นการอัปเกรดการ์ดนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นการอัปเกรด ตัวละครใช่ไหม20 ไป 21 น่าจะต้องหาอุปกรณ์หาวัตถุดิบมาปลดล็อกนะครับ <coughs>
これもトレーニングの成果だ。
โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ละมั้ง
訓練に行くのか？
อันนี้น่าจะเป็นคอสตูมนะครับผม
梅が高い。何ですか？冒険にでも行くつもりですか？
เป็นไง
見てみない？
ทรงสะบึมกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ ต่อมาอันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าเราเนาะ ไม่น่าจะมีอะไร <coughs> นะครับ มีอะไรให้กดใช้ก็กดใช้ไป ต่อมาอันนี้น่าจะเป็น เดาว่าน่าจะเป็นกิลหรือแคนนะ ยังเปิดล็อกไม่ได้ อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ เข้ามาดู option ต่างๆนะครับ ระบบเพิ่มเพื่อนใช่ไหมนี่ ไม่รู้เพิ่มแล้วได้อะไร นะครับ ก็เพิ่มไปก่อนนะครับ เกมออนไลน์ก็ต้องตามนั้น อันนี้น่าจะเป็น collection นี่ ปึ๊บ ไกด์เหรอ อ๋อ setting เกมนี้ฮะ ก็ปรับประมาณนี้เลย ไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรคืออะไรนะ ไปลองปรับกันดู นะครับ ก็จะมีอีเวนต์ อย่างนี้ <coughs> นะครับ แล้วก็จะมีจดหมายด้านบน รับได้นะครับ กาชาเกมนี้มีไหมวะ ยังไม่เห็นเลย อ้อ นี่ปะวะ น่าใช่นะครับผม เดี๋ยวลองไล่จากด้านบนก่อน ด้านบนว่าจะเป็น บอกว่ามี quest อะไรอยู่นะครับ นี่นะ มี quest อันเนี้ย กดไปเลยนะครับผม <laughs> นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นกาชามา เดี๋ยวเปิดกาชาดีกว่า เลือกหน้าตู้ที่ต้องการ <coughs> เปิดได้ทุกตู้ไหมวะเนี่ย นี่แล้วกันครับ สาวสวยจัดไป เปิดกาชาเกมนี้ฮะ มา SR ปั๊ม SR ปะโถ เฮ้ย ปั๊มเป็น
私に
UR ได้เหรอวะ
しなさい。
ไอ้เหี้ย หรือว่ามันให้จริงๆมันได้ UR อยู่แล้วหรือเปล่า อีกรอบนี้มา ข้องใจ โอเค อีกทีนี้ข้องใจ <coughs> อีกที โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้จะเป็นร้านค้าใช่ไหม โอเค ใช่เลย มีของฟรีให้เข้ามากดรับก็รับกันได้นะครับผม นะ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง มันอาจจะยังไม่ปลดล็อกนะครับผม ผมเพิ่งเล่นไปได้นิดเดียวเองนะครับ ก็ไปลองๆกันดูแล้วกันนะครับผม น่าจะเป็นภาษาจีนนะเกมนี้นะครับ โปรไฟล์เรานะครับผม <coughs> อย่าลืมตั้งชื่อกันด้วย ใช่ป่ะ ไม่น่าใช่แล้วมั้ง ประมาณนี้ โอเคครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะครับผม เพราะว่าเพิ่งเล่นด้วยนะครับผม ยังไงก็ไปลองกันดูแล้วกันนะครับผม แต่ว่าอันดับแรกคือหาชื่อเกมก่อน <laughs> ว่าชื่อเกมชื่ออะไรวะเนี่ยนะครับ <coughs> หาสักครู่นะครับ <coughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไม่รู้แล้วว่าอะไรมันยังไงตรงไหนนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผม ใครชอบเกมนี้แนวนี้เดี๋ยวไปลองสอบหากันดูเนาะ <laughs> นะครับ ถ้าเจอเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม เจอชื่อเกมแล้วก็เจอลิงก์มันนะ เพราะไม่รู้ชื่อเกมก็ไม่รู้จะไปหายังไงนะครับผม ก็วันนี้ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ